ที่นี่คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ มาสุราษฎร์ทั้งทีก็ต้องลองชิมหอยนางรมสิครับในคลองท่าทองที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับเขาเคยไปเจอฟอสซิลหอยนางรมครับที่มีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยล้านปี เฮ้ช่างภาพผมอยู่ไหนนะ จะถ่ายแล้วนะเอ้ยอยู่นี่เองเหรอสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางปีที่ห้าอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธเช่นเคยนะครับเจอกันทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เริ่มต้นปีแบบนี้เวลาที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยหลายคนจะคิดว่าจะต้องขึ้นเหนือไปเก็บหมอกไปเก็บอากาศเย็นๆใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมายังจังหวัดที่เป็นเจ้าของคำขวัญเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะใช่แล้วครับที่นี่คือจังหวัด สุราษฎร์ธานีนั่นเองครับนอกจากไข่เค็มที่โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วเขายังมีสถาปัตยกรรมที่ถือว่าเก่าแก่หลักพันปีเลยและสถานที่แรกคือวัดพระบรมธาตุชยาราชวรวิหารหลังจากนั้นผมจะพาทุกคนนะครับไปที่ชุมชนบางใบไม้ที่นี่สมชื่อชุมชนเลยเพราะว่าใบไม้เยอะมากๆสถานที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนไปสินมานะฟาร์มสเตย์ครับจะไปพิสูจน์ครับว่าหอยที่นี่เนี่ยมันจะใหญ่สมคำขวัญหรือเปล่าครับที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นการเลี้ยงหอยแบบธรรมชาตินะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยแมงภู่วันนี้นะครับเรามีธีมด้วยชื่อว่า Enjoy เมืองร้อยเกาะจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวตามมาเลย ด้านหลังของผมนี่คือวัดพระบรมธาตุชยาราชวรวิหารซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยด้านหน้าของผมเนี่ยจะเป็นซุ้มประตูที่หาดูได้ยากและเขาบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมศรีวิชัยและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยวัดแห่งนี้เนี่ยสร้างพันกว่าปีมาแล้วตามมาเลยครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ จุดแรกที่เราจะเจอเลยก็คือพระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ ด้านในจะมีพระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ แล้วก็มีองค์พระประธานต่างๆนะครับ วัดพระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหารเนี่ยมีหลายจุดที่น่าสนใจมากๆเลย อย่างเวลาเราเข้ามาเนี่ยด้านขวามือจะเป็นสถูปนะครับที่เป็นวิหารของหลวงพ่อโต ด้านในเนี่ยจะมีพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่เนี่ยที่ถูกสถูปครอบไว้ ในพระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ จะมีความเรียบง่าย เน้นโทนสีขาว พระพุทธรูปตรงกลางภายในพระวิหารหลวงนะครับ จะเป็นมหาจักรพรรดินะครับ ซึ่งก็จะมีความผสมผสานกัน เพราะว่าเราจะทราบดีว่าพระมหาจักรพรรดิเนี่ยจะมีความโด่งดังในสมัยช่วงตอนต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ผสมผสานเข้ากับพระพุทธรูปสมัยอยุธยา แล้วก็สมัยอาณาจักรศรีวิชัย ถือว่าลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆ ทุกคนเคยเห็นไหมครับว่าเวลาที่เรามาขอพรเนี่ยการยกช้างถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะใช้นิ้วก้อยนะการเสี่ยงทายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเวลาเราถามพระท่านนะสิ่งที่เราตั้งใจจะสำเร็จหรือเปล่า ถ้าสำเร็จครั้งแรกเราจะยกขึ้น แต่ครั้งที่สองต้องยกไม่ขึ้นนะต้องใช้นิ้วก้อยวางเรียงเลยแสดงว่ามีคนน่าจะมาถามที่เนี่ยเยอะมาก ว้าวครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าระเบียงคดหรือว่าวิหารคดนะครับ ซึ่งวิหารนี้มันจะมีลักษณะเอียงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องค์ ในปางต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปางมารวิชัยนะครับ ถ้าสังเกตพระพุทธรูปที่เห็นอยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นสกุลศรีวิชัยนะครับ สังเกตได้จากด้านบนเกศานะครับ จุกเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนกับใบโพที่ตั้งตรงขึ้นมานะครับ แล้วพระพักตร์เนี่ยก็จะมีความโค้งมนที่สวยงามแตกต่างกันออกไป อันนี้คือศิลปะของช่างสกุลศรีวิชัย นี่เป็นที่มาของฤาษีดัดตนที่แท้ทรู คือท่านแบบอาจจะนั่งสมาธินานแล้วแบบออฟฟิศซินโดรมท่านก็จะแบบกรึก กรึก ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผมพูดจริงเหรอเนี่ยผมซีเรียสเลยเนี่ย ยังจะมาตลกกับผมอีก ไปไปแล้ว ผมพาทุกคนมาถึงบริเวณไฮไลท์นะครับถ้าทุกคนเคยเห็นตราประจำจังหวัดของสุราษฎร์ธานีพระธาตุตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าพระธาตุทรงปราสาทนะครับถ้านับจากฐานใต้ดินขึ้นไปถึงบนยอดจะสูง ยี่สิบสี่ เมตรนะครับเป็นศิลปะสมัยศรีวิชัยที่ถือว่าสมบูรณ์และงดงามที่สุดครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่อำเภอไชยาครับเพราะว่านอกจากไข่เค็มแล้วพระธาตุไชยาแห่งนี้ก็ถือว่าโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิอิทิปติทิตาพุท ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซี พี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ น้ำมันขึ้นสูงมากเลยเนี่ย ดูจากน้ำแล้วโอ้โห ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย รอมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วเสียดายมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เนาะเรามาเที่ยวบางที เรื่องของฝนฟ้ามันเป็นอะไรที่เราแบบ ควบคุมมันไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยมันไปแล้วก็ต้องปรับตัวไปเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ ไป ไปกันเถอะเดินข้ามสะพานไปเที่ยวตลาดน้ำ ที่นี่เนี่ยเป็นตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เขารวมตัวกันขายของนะครับซึ่งเป็นของในชุมชนแล้วก็จะมีการทำขนมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าวจะได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่นี่กันเฮ้ยก็มีนกเขาด้วย อ๋อว่าร้องเพราะอะไรเงี้ยครับ อ๋อ สำนวนเหรอ คารม อ๋อโอ้โหนี่ถือว่ามาถึงใต้อย่างแท้จริงเลย มาเจอคุณลุงเขา เลี้ยงนกกรงหัวจุกที่มันเป็นเพลงร้องวิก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 แล้วก็มีนกเขาด้วยคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเขา เลี้ยงเอาไว้แข่งกันว่าใครส่งเสียงส่งสำนวนได้เพราะกว่ากัน น่ารักมากเลย ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนะเนี่ย โอ้ส่งกลิ่นหอมมากๆข้างในเป็นอะไรบ้างไปดูหน่อยสิ นี่ครับเดินเข้ามาหน้าตลาดเขาจะมี คิว อาร์ code บอกว่าร้านอะไรเป็นร้านอะไรซึ่งผมเห็นว่าเฮ้ยมันมีชื่อขนมบางอันน่ะที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างเช่นขนมจู้จุนเดี๋ยวเราลองดูว่ามันคืออะไรนะ นี่สแกน คิว อาร์ code ปึ๊บ ขนมจู้จุนอร่อยต้องลอง อ่ามันก็จะเป็นแป้งผสมใบเตยแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นอัญชันแน่ๆเลย นี่ดูสิขนมดอกโดนคืออะไร นี่อ่าขนมดอกโดนคือขนมไข่ที่แบบเขาเอามะพร้าวอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่ต้นมะพร้าวเยอะเขาก็เลยเอามาผสม โอ้โหเดินตามกลิ่นมาเลยครับ
ค่ะ
ผมเห็นว่าเขียนว่า
เคย อันนี้จะเป็นเคยเจี้ยนค่ะเป็นกะปิผัดใช่ค่ะ
เคย เคยเจี้ยน มันแปลว่าอะไรครับเจี้ยน
มันคือ เจี้ยน ก็คือผัดหรือทอด ภาษาใต้ใช่ค่ะ
เป็นภาษาใต้แปลว่าผัดหรือทอด
ใช่ๆ กะปิค่ะ เคย ก็คือกะปิ
อ๋อ
ชิมเลยค่ะ
เขามีให้ชิมด้วย ขออนุญาตครับ
เนี่ย ถ้าคลุกกับข้าวจะอร่อยค่ะ
นี่ เอาไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ
ค่ะ กินกับไข่เจียวหรือไข่ต้ม
มันจะเค็มๆหวานๆเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าจะเค็มนำเนาะ
ใช่ใช่
โหแต่ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ
ได้ค่ะ
ฟินเลย โอ้ เราเดินมาเจออีกร้านแล้วครับทอดมันปลีกล้วยกะหรี่ปั๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาทอดมันปลีกล้วยอันหนึ่งครับก็คือเราเสิร์ฟในปลีกล้วยเลย
ใช่ค่ะ
แล้วกะหรี่ปั๊บนี่ก็ทำเองป่ะครับ
ทำเองค่ะ
มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
มีตอนนี้มีไส้ไก่กับไส้ถั่วเหลืองแล้วจ้า
อ๋อขายยังไงครับ
สามสามตัวยี่สิบบาทจ้ะ
แล้วก็เอาไส้ไก่สามชิ้นเลยครับเดี๋ยวไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ
ไม่ต้องนะคะ
เดี๋ยวใส่มือเลยได้ไหมครับ
ราดน้ำจิ้มเลยไหม
ราดเลยได้ไหมครับ อืม อืม กล้วยทับราดน้ำกะทิ
ใช่ค่ะ ทำเองต้นมะพร้าวที่บ้านเลยค่ะ
ต้นมะพร้าวที่บ้านเลย ได้บรรยากาศมากๆ กรอบนอกนุ่มใน คือกล้วยอ่ะปิ้งลงกรอบเลยอ่ะ น้ำไม่หวานอย่างที่คิด กำลังดีอร่อยมากครับ ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงของส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเดินในตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับโหของกินเยอะมากเขาเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมงถ้าดูเที่ยวไม่ซ้ำทางจบแล้ววันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้นะเตรียมวางแผนเลยมาได้เลยวันอาทิตย์อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้มันเป็นคลองร้อยกว่าสายนะครับซึ่งเวลาถ้าเราล่องเรือไปเนี่ยต้นจากเวลามันโน้มเข้าหากันมันจะเป็น feel เหมือนอุโมงค์ต้นไม้นะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก่อนที่มันจะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำตาปีแต่ว่าเราก็ได้เดินเที่ยวกินขนมได้ชิมบรรยากาศที่นี่แล้วก็ชิมขนมอร่อยๆหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปลองชิมหอยของจังหวัดสุราษฎร์ที่ถือว่าขึ้นชื่อเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนแลกลุ้นรางวัลผ่าน เซเว่น App วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Powering the future Empowering the people ซ้อมมาอย่างดิบดีไม่ได้ออกทะเลอีกแล้วครับเพราะว่าวันที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่มรสุมเข้าพอดีแล้วฝนก็ตกจากที่ตอนแรกตั้งใจว่าเอจะได้ออกทะเลไปหาหอยไปจับหอยนางรมมาให้ทุกคนได้ลองชิมนะครับ พาทุกคนมาที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับที่นี่คือสินมานะฟาร์มสเตย์เราจะไปเจอกับพี่สมชายพี่สมชายบอกว่าที่นี่เนี่ยในคลองท่าทองที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับเขาเคยไปเจอฟอสซิลหอยนางรมครับที่มีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยล้านปีเดี๋ยวไปดูกันว่าหอยนางรมสองร้อยล้านปีหน้าตาเป็นยังไงและการกินหอยนางรมแบบฉบับของที่นี่ที่บอกว่าหวานแบบไม่ต้องใช้น้ำตาลเขากินกันยังไงและการเลี้ยงแบบธรรมชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปเจอพี่สมชายกันไป พายเรือดีกว่า มาสุราษฎร์ทั้งทีก็ต้องลองชิมหอยนางรมสิครับสวัสดีครับพี่สมชายนี่
สวัสดีครับคุณโจอี้ครับสวัสดีครับที่เห็นด้านหลังเนี่ยคุณโจอี้จะเป็นคลองท่าทองนะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่กำเนิดในส่วนของหอยนางรมนะครับ
อ๋อ
คำว่าหอยนางรมสุราษฎร์เนี่ยคำว่าหอยใหญ่เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่เนี่ย
ครับ
แหล่งเนี่ย
ก็เกิดมาจากคลอง
กำเนิด ถูกต้องครับ
คือผมอะเข้าใจมาตลอดว่าหอยนางรมเนี่ยมันต้องอยู่ในทะเลเท่านั้นแต่จริงๆแล้วในคลองก็อยู่ได้เหรอครับ
อยู่ดูได้ครับเป็นบริเวณปากลำคลองซึ่งซึ่งทำให้น้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มเนี่ยสามารถไหลผ่านได้
อ๋อมันไหลพัดกลับเข้ามาที่เป็นน้ำเค็ม
ถูกต้องครับปรับตัวแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี นะครับก็ดูจากอะไรครับขออนุญาตที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ ครับ อืม
ก็จะเป็นฟอสซิล ของหอยนางรม
ใหญ่มาก
ในส่วนของทางราชภัฏเนี่ยก็เอาไปตรวจสอบนะฮะตรวจสอบแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอายุสองร้อยล้านปี
ครับ
สองร้อยล้าน
สองร้อยล้านปี
ดูได้วงวงการเจริญเติบโตของเขานะครับ
นี่ คือมันเกิดซ้อนกันเป็นจำนวนมากนี่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นวงที่แบบมันซ้อนกันเป็นชั้นๆๆๆก็เลยกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เลย
ก็ ใช่ครับต้องบอกว่าบริเวณของอ่าวบ้านดอนเนี่ยนะ
ครับ
เป็นแหล่งที่เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยได้หลายอย่างสิ่งสำคัญก็คือว่าหอยเนี่ยมันแพร่พันธุ์โดยธรรมชาติเราไม่ได้เกิดจากการเพาะฟักแล้วก็เอาลูกพันธุ์เอาไปโรยไม่ครับจากธรรมชาติล้วนๆเลย
เออ เขามาของเขาเองเลย
เขามาเขาเองเพียงแต่สร้างบ้านให้เขาอยู่มกราคมเนี่ยตอนช่วงนี้นะถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูฝนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยหอยนางรมเริ่มที่จะสมบูรณ์นะตั้งแต่เดือนมีนา
อืม มีนาเป็นต้นไป
นะครับไปถึงเดือนกันยาเลยครับ
มีนาถึงกันยาเลย
คุณโจอี้ ใช่ครับ
จะอร่อยมาก
จะอร่อยมาก
เรามาลองชิมกันครับ
ครับ ได้ครับอ่านี่ก็จะเป็นมะนาวนะครับแล้วก็จะ
ครับผม
ขออนุญาตเนี่ยไอ้
โอ้โหมันไหลง่ายมากเลยครับอย่างนี้อืม
ใช่ครับ แบบนี้เป็นข้อดีอย่างคือต่อมน้ำมันที่อยู่ตรงผิวเนี่ยมันจะไม่โดนกับในส่วนของตัวเนื้อนะครับ
ครับ อ๋อแล้วรสชาติมันก็จะแตกต่างออกไปด้วย
ใช่ใช่ใช่นะขออนุญาต
อุ้ย
นี่ครับดมก่อน smell ดม
หืม
อ่า
คือคือเราได้กลิ่นของหอยแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้คาว
ใช่ส่วนหนึ่งก็คือแพลงก์ตอนที่อยู่ในตัวของหอยเองเนี่ย
อืม
พอเป็นน้ำกร่อยกลิ่นมันจะไม่คาวเหมือนอยู่ในน้ำเค็มเสร็จแล้วก็จะใช้มะนาว
ครับผม อุ๊ย โอ้โฮ
นะ
อื้อฮือ
ปึ๊บ ให้เขย่าเขย่าไว้ประมาณสักสิบวินะ
ครับ
สิบวินะครับนะเฉียงสี่ห้าองศา
ไม่คิดมาก่อน ว่ากินหอยนางรมจะมีวิธีการแบบนี้ ผม
เฉียงสี่ห้าองศานะครับเอานี้ปุ๊บครับเอาใบกระถินเฉียงกัดไปครึ่งหนึ่งครับสูดอากาศจากช่องท้องครับสูดคายนะครับก้านที่เหลือใส่ให้หมดเลยครับความหวานจะค่อยๆมาหายใจมาที่โพรงจมูกครับ
อืม อื ม นี่มันคือเหมือนผมกำลังเทอราปีอะไรบางอย่างกำลังบำบัดอะไรบางอย่างด้วยธรรมชาติ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คือ ผมพูดแบบนี้เลยนะอันนี้รีวิวจากใจเลยนะเวลาที่ผมไปกินหอยนางรมตามที่ต่างๆเราใส่ตัวน้ำพริกเผาใส่ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
ครับ
บางครั้งเนี่ยรสชาติหอยมันจะไม่ได้เต็มมันจะมีเครื่องปรุงเนี่ยที่มันแย่งซีนขึ้นมามันทำให้ผมรู้สึกถึงหอยนางรมอีกรสชาติหนึ่งแล้วแบบพอผมสูดอากาศหายใจตามแล้วมองวิวอะหอยมันอร่อยขึ้นเลยอ่ะ
นำก่อน กินอย่างมีสุนทรียะ แล้วก็อย่างมีคุณภาพ
หืมนี่มันทำให้ผมได้รู้จักศาสตร์ของการกินหอยเพิ่มขึ้นคุยกันมาพอหอมปากหอมคอแล้วผมได้ลองชิมและบอกทุกคนให้ได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าเขาอยากจะมาลองชิมด้วยตัวของเขาเองแล้วอยากจะมาเรียนรู้เรื่องราวของหอย
ครับ ครับ ครับผม ผมก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ขออนุญาตแนะนำนะครับแนะนำไม่จำเป็นต้องมาที่นี่
อืม
อยากจะไปเขาโศก
อืม
อยากจะไปที่ต่างๆเนี่ย เราเองเนี่ยเราเป็นเครือข่ายกัน
อืม
ฉะนั้นรู้บ้านเราต้องรู้บ้านเขาด้วย
โอ้โห
นะ
ที่เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะไม่มีหอยนางรมที่ไหนเหมือนที่นี่แน่นอนแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันแตกต่างยังไงต้องมาลองชิมด้วยตัวเอง
ขอบคุณครับ
ประทับใจมากเลยอะ
<laughs> เดี๋ยว
ประทับใจมากจบลงแล้วนะครับกับทริป Enjoy เมืองร้อยเกาะที่วันนี้ผมตั้งใจจะพาทุกคนมาทำความรู้จักสุราษฎร์ธานีในอีกรูปแบบหนึ่งแม้ว่าวันนี้เราจะเจอกับลมที่แรงฝนที่ตกมรสุมต่างๆแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์อากาศดีๆในช่วงต้นปีเรามาไล่เรียงกันดีกว่าว่าวันนี้ทั้งวันผมพาไปที่ไหนบ้างเริ่มต้นตอนเช้าผมพาทุกคนนะครับไปที่อำเภอไชยาไปที่วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกไปกราบพระบรมสารีริกธาตุที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปีได้เห็นความสวยงามหลังจากนั้นเดินเที่ยวตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะครับเราจะเห็นว่าจะมีคนเนี่ยมาขายของนะครับที่เป็นวัตถุดิบของชุมชนนำมะพร้าวมาทำขนมมาทำอาหารแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนได้เที่ยวได้กินขนมได้เดินเล่นและปิดท้ายที่ผมพาทุกคนนะครับมาลองชิมหอยนางรมตัวโตๆได้เรียนรู้ว่าการกินหอยในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยที่เราจะดื่มด่ำไปกับธรรมชาติไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะแต่เรารู้สึกถึงรสชาติจริงๆของหอยเนี่ยมันเป็นยังไงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทั้งวันใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลยนี่คือรายจ่ายในแต่ละสถานที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ถ้าอยากติดตามรายการของเรา มาแล้ว คิว อาร์ Code นะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลย ถ้าสแกนไม่ทันก็ search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางใน Facebook ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เราตั้งใจนำมาฝากให้ทุกคนนะครับ เพราะปีนี้เที่ยวไม่ซ้ำทางจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองรองและลึกให้มากขึ้น เที่ยวทั้งทีอยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ผมโจอี้และรายการของเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดนะครับ วันนี้จะขอส่งท้ายทุกคนด้วยวิวสวยๆของคลองท่าทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ครับ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.